พี่น้องคะสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาอัปเดตอาการอะอายสกุณพรล่าสุดในวันนี้เนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นหรือยัง เพราะว่าแฟนคลับบางคนกับเป็นห่วงกับให้การเฝ้ารอว่าอีหลาสิเศร้าดีไปน้อเป็นจังไดน้อเมื่อยบ่น้อเนี่ยพี่น้องแฟนคลับเพิ่นเป็นห่วงนะคะ จนล่าสุดนี้เนาะอะอายสกุณพรก็เหมือนกับว่าดีขึ้นตามลำดับแล้ว แล้วก็เหมือนกับอารมณ์ดีมากในวันนี้เนาะหลังจากที่มีการพ่นยาไป เพราะว่าน้องค่ะได้ทำการอัพข้อความนะคะ บอกว่าพ่นยากับอีหลาค่ะ พร้อมกับเป็นคลิปนี้เลยค่ะ ก็เริ่มเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วเนาะอ่าพี่น้อง เนี่ยค่ะ เพราะว่าแฟนคลับบางคนก็เป็นห่วงกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับอะอายสุนพร อ่า อันนี้คือพ่นยาประมาณช่วง สิบโมง เก้าโมง สิบโมงเนาะก็คือพ่นยาแล้ว แล้วก็อาการคือพี่น้อง เหมือนกับมันหายปิดทิ้งเลยอะแบบอาการดีอาการจอยมากเนาะในการที่ดูทุกยาของน้องอายสุนพรค่ะ แต่ก็สุดเนาะได้มีการอัพอ่าอัพโพสตัวเองค่ะ พร้อมกับสู้ๆนะตัวเราน้องอายสุนพรอ่าเหมือนกับว่าเริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มแบบว่าร่างกายเหมือนกับแข็งแข็งแรงขึ้นแล้วสำหรับการที่ได้พ่นยาเนาะแล้วแฟนคลับบางคนก็เป็นห่วงกันทุกคนค่ะ แล้วก็มาอัปเดตในเพจบ้างนะคะ เพจของสาวออยแล้วไงนะคะ ได้มีการไปเฝ้าอีหลาเนาะหรือว่า ส่งแนวอยู่แนวกินนะคะ อัปเดตให้เราได้เห็นกันในทุกเรื่องราวที่น้องทำการนอนโรงพยาบาลเลยในวันนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นกลับแบบว่ารับหน้าที่เนาะเพราะว่าก็ทางพ่อจ๋าก็ติดงาน ทุกคนก็ติดงานก็มีป้าออยแหละที่คอยดูแลน้องกับคุณย่านั่นเองค่ะ อันนี้คือเป็นประมาณช่วงเช้าค่ะพี่น้องคะบอกว่าหายห่วงได้เลยจ้าเป็นลิง เป็นลิงจิ๋วเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนค่ะ จิ๋วได้ของเล่นใหม่แล้วค่ะ นี่คือเป็นน้องนะคะ อัปเดตก็คืออาการดีขึ้นแล้วนะคะพี่น้องคะหายห่วงค่ะสำหรับเด็กคนนี้
อยู่ดีอยู่บ่หมู่เจ้าว่า หมู่เจ้าว่า เจ้าว่าข่อยสิได้นอนยามใด ตกลงตกลงป่วยบ่นี่ ฮะ ฮะ ป่วย โอ้ยมีใหญ่เด้ มันป่วยอีหยัง โอ้ยหมดมือแล้วมื้อนี้
อ่าพี่น้องคะเป็นคลิปนี้เลยเนาะ
หมู่เจ้า
คลิปที่สองค่ะป้าออยก็กำลังมีการเอาข่าวไปส่งพี่น้องคะบอกว่ามีเด็กอยากกินมะม่วงน้ำพริกกะปิซื้อมาฝากอ่าเพราะว่าคุณหมอว่ากินได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับอาอายสกุณพร อ่าเป็นคลิปนี้เลยค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้นมากนะคะ enjoy มาก
เอาทำไมไม่บอกว่ามีเตียง
ตั้งแต่ได้พ่นยาเนาะพี่น้องเนาะ
จะได้มานอน จะจะจะได้มานอนเป็นเพื่อนจริง โอ้ยสนุกใช่ไหม นะ รีวิวเตียง
ก็ไอไป
บ่ยามมันโพ่นให้มันไป
บัดนี้อยากกินบะม่วงน้ำปลาหวานถือว่าไอไปนอกบัดนี้
ไม่มี
อาบน้ำยังเนี่ย
ยังไม่อาบก็อาบไม่ได้
เที่ยงก็จะให้อาบ
อาบได้ก็ยกแขนขึ้นก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยให้มาจ่าอาบให้ไหมล่ะ คุณอยากอายนี่ไง จะเอาอะไรอันนี้ น้ำปลาอันนี้ กะปิแต่ว่ามันเป็นพริกผง แต่มันเป็นเคี่ยวผงแบบเนี้ย ไม่ได้ป้าก็เลยเอานี้มาให้ อันนี้ก็ยำกิน สิบ้าไอเหรอลูก
ไม่ใหญ่ เสิร์ชดูแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ คนไอห้ามกินเดี๋ยว
มันต้องต้องไปขออายเนาะเลี้ยงกินจนสิได้กุล่ะ
บอกกินเนี่ยว่ามันไอ คนไม่ว่าก็กินดอก
อยากกินคนไปหาเสื้อมาสวนเสนียพี่น้อง คนคนคนไข่คุณเจ้าดีดงๆแล้วบ่ต้องห่วงค่ะ ปั๊บเรียกจักหล่อผู้มือขึ้นกับยาเพิ่น เจ้าอันบ่ได้อยู่นำค่ะเพราะว่าเด็กน้อยที่เรียนเพิ่นก็อยู่กับยา สองคน
แตงไทย
โอเคแตงไทยก็ห้ามกินแตงโมก็ห้ามกินสับปะรดก็ห้ามกินอันนี้ป้าจ๋าซื้อมาให้ย่านะ ไม่ได้ซื้อให้หนูเลยซื้อให้แต่มะม่วง
ลุง ยิว พี่ยังมีหนวดด้วย
เออ กินข้าวยังหนูน่ะ
นี่นะคือกินกับจุก
เนี่ยเอาไปให้ย่าป้าจ๋าซื้อมาสองกล่องเลย
แม่มากิน
อืม
แม่ยังไม่หิว
โอ้ยผมแม่กับพ่อมาแต่น้อเนี่ย
อ่าก็คือป้าออยนะคะบอกว่าไม่ต้องห่วงค่ะ หายแล้วค่ะสำหรับเด็กคนนี้คือ พี่น้องหายเร็วก็นี่แหละอาจจะหายอาจจะหายไม่เต็มที่แต่ก็เหมือนกับว่าเพิ่นซืนขึ้น เพิ่นไอได้น้อยแล้วก็สวงขึ้นกว่าเก่าหลังจากที่ได้ไปหาหมอไปฉีดยาเนาะก็เก่งค่ะเก่งเก่งอาอาสุนพรนี่แหละพี่น้องค่ะ ก็ต้องไปหาหมอเนาะแล้วก็ทีนี้ค่ะคุณย่าก็อัพคลิปลงเหมือนกันนะคะ บอกว่าอีหลาค่ะพี่น้องเอ้ยได้ของขวัญค่ะ ของขวัญชิ้นใหญ่มาก เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนคงจะเห็นกันค่ะ นี่เลยสาวออยค่ะบอกว่าถูกใจคนป่วยเลยจ้าขอบคุณพี่แพรพี่เพลงด้วยนะคะซื้อของมาให้พี่น้องคะแถมเป็นของที่อีหลามากบางอย่างค่ะในการที่กล่องจุ่มพี่น้องคะเอามาดูคลิปเลยค่ะสำหรับของคุณย่าเนาะได้เป็นการอัพลงเป็นคลิปนี้เลยสำหรับทางเพจคุณย่านะคะ ว่าขอบคุณพี่แพรพี่เพลงนะคะ ซื้อมาให้ เพราะว่าซื้อมาให้อีหลานะคะ พี่น้องคะนี่เลยจ้ะ
เดี๋ยวตะหมองนอนอ่อนเหยาะยังวะเนาะ ครับ ของพี่เพลง
ตื่นขึ้นไข้เก่าแล้วค่ะพี่น้อง
กับแม่อะไรนะ โอ้แม่แพรที่ส่งให้ประจำ คุณพี่เพลงขอบคุณแม่แพรนะคะ โอ้
พอดีเลยป้าจ๋าอยากได้ตัวนี้แหละเนี่ยเนี่ยป้าจ๋าอยากได้
สวยมาก
นี่ป้าจ๋าอยากได้พอดีเลยพี่นิวดูนี่
งัว พี่นิว
วัวค่ะ
พี่นิวเป็นงัว
ปกติแกยุ่งมัดมือ
พี่ได้งัว
ป๊าดแปดกล่องเลยเหรอ ป๊าดดู สวยมาก
ยาสวนซ่อนร้านได้บางคนมีหมองไว้ป่ะแม่
ว้ายเหลียแต่หมองนอนอ่อนเนาะ ตัวที่สวย
สุดเอารุ่นอีกเออ แปดกล้องอยู่เมื่อมือแล้วป่ะนี่ เอาเอาเอาคุณยากับรุ่นพ่อยา <laughs> อะไรอ่ะลูก สิงโตเหรอหรือว่าอะไร
อ่านี่พี่น้องคะก็ขอบคุณทางพี่ที่แพรแล้วก็พี่เพลงนะคะที่ซื้อมาอีหลาเนาะเพราะได้รุ่นกันนี่แหละ
กระต่ายหรือว่าอะไร
ถือว่าทุกคนได้ดูคลิปกันก็ทุกคนจะเห็นเนาะว่าเด็กคนนี้สดใสขึ้นเยอะเลยค่ะสำหรับอาอายสุกุณพรก็ขอให้อายสุกุณพรนะคะอีหลาเศร้าไว้นะคะให้ทรงให้เศร้าเนาะกับการที่เป็นอยู่แล้วก็ครั้งต่อไปก็ขอให้ save ตัวเองในการที่แบบว่าร้องเพลงมีงุนมีฝุ่นมีหยังก็ตามแต่ละใส่แมสไว้โลดละพี่น้องเนาะเพราะว่าบางครั้งบางเวทีเราก็ห้ามไม่ได้กับการที่ฝุ่นมันเยอะ หรือว่าทุกๆอย่างก็ต้องรอดูหน้างานค่ะ ถ้าฝุ่นเยอะจริงๆก็ให้เจ้าภาพเนาะได้ทำการหดน้ำให้มันเปียกให้มันซุ่มนั่นเองค่ะ ถ้าซุ่มหลายพี่น้องคะถ้าหดเปียกหลายก็จืนกับแซะอีกแหละ แต่ก็ดีกว่าฝุ่นบอกพี่น้องเนาะในการที่โดน ถ้าโดนมาโอ้กลับไปเป็นอีกอาจจะหนักกว่าเดิมเพราะว่ามันสะสมมาเยอะเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักเพียงเท่านี้ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ